ผีเฮี้ยนรถไฟสายใต้ ผมไม่เคยนั่งรถไฟกลางคืนมาก่อนเลย จนวันนั้นต้องกลับบ้านต่างจังหวัดทางสายใต้ รถไฟออกตอน 5 ทุ่มกว่า ผมซื้อตั๋วชั้น 3 ได้ที่นั่งท้ายสุดของขบวน ข้างหลังสุดเป็นช่องประตูเปิดออกไปยังราง ผมจำได้ว่าคืนนั้นฝนตกพรำ ๆ และคนในขบวนก็เงียบผิดปกติ ตอนแรกผมก็เฉย ๆ นั่งฟังเพลง แต่พอเลยสถานีบ้านโป่งไป เสียงรองเท้าเดินลากพื้นก็ดังขึ้นเรื่อย ๆ ทั้งที่ไม่มีใครเดินผ่าน ผมเงยหน้ามองก็ไม่เห็นคน แต่กระเป๋ารถไฟก็เดินผ่านมา ผมถามเขาว่า “มีใครเดินอยู่แถวนี้ไหมครับ?” เขาหันมามองเฉย ๆ แล้วพูดเบา ๆ ว่า “อย่าพูด เดี๋ยวมันได้ยิน” จากนั้นผมก็เริ่มได้กลิ่นคาว ๆ คล้ายเลือด คละคลุ้งมาจากประตูท้ายขบวนที่เปิดแง้มไว้ ลมพัดแรงจนกระจกสั่น ผมเห็นเงาดำบางอย่างสะท้อนอยู่ตรงนั้น เหมือนคนหนึ่งยืนก้มหน้า ผมเปียกน้ำฝนหยดลงบนพื้นเป็นรอยแดง ๆ ผมพยายามมองให้ชัด แต่ไฟในขบวนกลับกระพริบวูบเดียว แล้วเงานั้นก็หายไป พอถึงตี 2 รถไฟจอดรอขบวนสวนที่สถานีเล็ก ๆ ผมลงไปสูบบุหรี่ เหลือบไปเห็นเจ้าหน้าที่สถานีมองเข้ามาในขบวน แล้วถามว่า “มีคนยืนอยู่ท้ายรถเหรอ?” ผมบอกไม่มีนะ เขาก็พยักหน้าเบา ๆ แล้วพูดว่า “ที่นี่เคยมีคนโดดรถไฟตายตรงนั้นเมื่อ 5 ปีก่อน เขายังไม่ไปไหนหรอก” คืนนั้นผมไม่กล้าหลับอีกเลย ได้แต่กอดกระเป๋าไว้แน่น รู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่ข้าง ๆ ทั้งที่เบาะว่าง พอรถไฟถึงสถานีปลายทางตอนเช้า ผมก้าวลงมาแล้วเผลอมองกลับไป เห็นรอยเท้าเปียกน้ำสองรอยชัดเจนอยู่ตรงพื้นเหล็กท้ายขบวน ทั้งที่ตอนนั้นไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลย จนทุกวันนี้ผมยังจำกลิ่นเลือดจาง ๆ กับเสียงลมที่พัดลอดมาจากประตูท้ายขบวนได้ไม่ลืม และผมก็ไม่เคยนั่งรถไฟสายใต้นั้นอีกเลย ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ